ดาวพุธ ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีมิถุน จะยังโคจรเป็นมหาอุดและเกษตราธิบดีในช่วงต้นเดือนตุลาคมนั้น ก็แปลว่าดวงชะตาวาสนาของคุณยังคงมีกำลังมีความเข้มแข็ง ดวงดีโดดเด่นในเรื่องของสินทรัพย์ลักทรัพย์ และก็ยังโดดเด่นนะคะในเรื่องของอำนาจวาสนาบารมี ก่อนที่ดาวพุธนั้นจะย้ายเข้าสู่ราศีตุล ซึ่งก็เป็น ภพปุตตะ จึงแปลว่าชีวิตของชาวมิถุนนั้นกำลังจะได้ก้าวสู่ สิ่งใหม่ๆ มีเกณฑ์จะได้ทรัพย์สิน ลักทรัพย์ ข้าวของชิ้นใหม่ หรือจะเป็นมือถือเครื่องใหม่ก็ได้นะคะ ส่วนดาวอังคาร ดาวเจ้าเรือนลาภะก็จะโคจรเข้าสู่เรือนการเงินของเจ้าชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลัง จึงนับว่าจะเป็นโอกาสที่หลายคนหลายท่านนั้น เงินทองจะหลั่งไหล โชคลาภจะไหล หลังตุลาคมนะคะ จึงเป็นเดือนที่ชาวมิถุนมีโอกาสจะได้กอบโกยสิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆให้กับชีวิต ส่วนดวงดาวอื่นๆนะคะ ที่โคจรเคลื่อนย้ายราศีนั้น จะส่งผลอย่างไรบ้างกับชะตาชีวิต ของชาวลัคนาราศีมิถุน ในเดือนตุลาคมนี้คุณก็สามารถที่จะรับชมรับฟังได้จากคลิปนี้นะคะ ก็เอาละค่ะ ชาวมิถุนทั้งหลายนะคะ ก่อนอื่นนั้นเนาะ เราก็จะมาเริ่มต้นดาวพุธดาวประจำตัวของคุณก่อนเลยนะคะ และสำหรับดาวพุธนั้นนะจะโคจรอยู่ในตำแหน่งพันธุไปจนถึงวันที่ ห้า ตุลาคม และดาวพุธนะ เมื่ออยู่ในราศีกันจะโคจรได้มาตรฐานที่โดดเด่นนะคะ เป็นทั้งมหาอุด เป็นทั้งเกษตราธิบดี เอาล่ะค่ะ ใครที่ คุณมีแผนการ มีโปรเจกต์นะคะ คิดการใหญ่นะ อยากจะทำอะไรที่มันสำคัญ มีเป้าหมายที่คุณตั้งเอาไว้ แม่หมอก็ขอให้คุณใช้ช่วงเวลาที่แม่หมอได้ลงคลิปนี้นะคะ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนะคะ ขอให้คุณรีบดำเนินการนะคะ เพราะว่ามันจะมีเกณฑ์ที่คุณจะทำงานใหญ่ได้สำเร็จนะคะ มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จ ได้ค่อนข้างสูงนะคะ หรือถ้าหากเราจะแปลกันแบบบ้านๆ แปลกันแบบง่ายๆนะคะ ในความหมายที่ไม่ซับซ้อนนั้นก็ถือว่า ชาวมิถุนนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้สินทรัพย์ได้หลักทรัพย์ อาจจะได้รับมรดกนะคะ ได้ทรัพย์สินมหา อาสังหาเข้ามาครอบครองก็ได้นะคะ ในช่วงนี้แหละก็พอในวันที่ หก ตุลาคมนั้น ดาวประจำตัวของคุณจะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งปุตตะที่หมายถึงสิ่งใหม่ๆ หมายถึงการเริ่มต้นใหม่ บุตรบริวารจึงถือว่า ในหลายๆคนนะคะ คุณมีเกณฑ์จะได้ต้อนรับสมาชิกใหม่ตัวน้อยๆเข้าบ้านก็ได้ เรียกว่ามีโอกาสจะได้ทายาทนะคะ จะได้บุตรตาล หลานบริวารนะคะ หรือว่าจะเป็นจังหวะที่เจ้าชะตาจะได้เริ่มต้นลงมือทำในสิ่งใหม่ๆก็ได้ บางคนคุณอาจจะได้เปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเข้ามา หรืออย่างน้อยนั้นก็ยังมีโอกาส ที่จะได้มือถือได้สิ่งของที่เป็นแนวเทคโนโลยีสิ่งที่ทันสมัยก็ได้นะคะ จากนั้นค่ะวันที่ เก้า ตุลาคม นี้แม่หมอก็อยากให้ชาวมิถุนทั้งหลาย คุณอย่าได้ประมาทในการใช้ชีวิต ขอให้คุณระมัดระวังตัวกันเอาไว้ให้ดี เพราะว่าดาวพระเกตุนะคะ จะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งอาริในดวงชะตานั้น ก็แปลว่าอยู่ดีๆ คุณจะมีศัตรูที่มองไม่เห็น จะมีคนนินทาลับหลัง หรือจะ กำลังเข้ามาทำให้คุณนั้นจะต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงก็ได้ ส่วนดาวศุกร์นะคะ ดาวเจ้าเรือนปุตตะก็ยังจะโคจรมั่นคงเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในราศีตุลนะคะ ตลอดช่วงครึ่งเดือนแรก และตรงนี้แม่หมอก็มองว่าก่อนวันที่ สิบหก ตุลาคมนะคะ ดวงการเงินดวงโชคลาภของชาวมิถุนจะยังโดดเด่นเฮงปังนะคะ เรียกว่าจะมี รายได้เข้ามาอยู่ไม่ขาดนะคะ แต่ก็ต้องยอมรับเช่นกันค่ะว่าเมื่อดาวศุกร์ได้ย้ายราศีหลังจากวันที่ สิบหก ตุลาคมไปแล้ว ในช่วงนั้นนะคะ ภาระค่าใช้จ่ายของคุณก็เริ่มที่จะมีมากขึ้น หรือจะเป็นช่วงเวลาที่จะ มีเจ้า ชะตาจะหาทรัพย์หาเงินได้ยากกว่าช่วงต้นเดือนนะคะ สิบเจ็ด ตุลาคม ดาวอาทิตย์ก็ย้ายเข้าสู่ราศีตุล ก็แปลว่าชาวมิถุนนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วคุณมีเกณฑ์เกี่ยวกับการเดินทางเข้ามา หรืออาจจะต้องเดินทางเข้าไปอยู่ในสังคมใหม่ๆ จะได้พบเจอกับเพื่อนใหม่ๆมากขึ้น สิบเก้า ตุลาคมนะคะ ตรงนี้แม่หมอก็ขอให้ชาวมิถุนทั้งหลายสบายใจกันได้เลย เพราะว่าดาวอังคารนั้นกำลังจะย้ายออกจากลัคนาเกิดของคุณ ก็แน่นอนนะคะว่าพอดาวอังคารย้ายออกจาก การทับลัคนานั้นจะส่งผลให้ความขุ่นมัว ความร้อนอกร้อนใจที่เคยมีจะสลายหายไปเช่นกันนะคะ หรือในท่านใดนะคะที่ตั้งแต่เดือนสิงหาคมกันยายนที่ผ่านมาจะไปทำอะไรก็ผิดนะคะ ชีวิตเจอแต่ปัญหา และเมื่อดาวอังคารย้ายออกไปนะคะ จะส่งผลให้ชาวมิถุนจากที่คุณเคยร้อนอกร้อนใจก็จะกลายเป็นใจเย็นมากขึ้น จะมีสติมากขึ้น และตรงนี้ก็จะทำให้คุณนั้นจะได้ทบทวนบทเรียนหรือว่าจะได้แก้ไขในสิ่งที่เคยทำผิดพลาดมานั้นในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ ในด้านการงานก็ต้องยอมรับนะคะว่าตั้งแต่ต้นเดือนตุลาคมเป็นต้นไปค่ะ ดาวพฤหัสบดี ดาวเจ้าเรือนการงานของชาวมิถุนนั้นก็เริ่มที่จะโคจรถอยหลังแล้วนะคะ จึงส่งผลให้ในรายคนค่ะ งานเก่าๆ โปรเจกต์เก่าๆ จะย้อนวนกลับมาให้คุณได้ทำใหม่ หรือบางทีควรจะต้องไปแก้ไขในเรื่องเดิมๆซ้ำๆก็ได้ แต่ในข้อดีก็ยังจะมีนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ดาวพุธเขายังโคจรเดินหน้าได้อยู่นะคะ นั่นก็แปลว่าทุกอย่างจะเคลื่อนที่ไปได้ก็เพราะการพูดการเจรจานะคะ การต่อรองนะคะ รวมไปถึงทักษะไหวพริบของชาวมิถุนที่มีอยู่นี่แหละค่ะ จะทำให้คุณไม่ต้องเจอกับปัญหาที่มันใหญ่เกินตัว คนที่ทำธุรกิจ คนที่ค้าขายอยู่นะคะ ในช่วงต้นเดือนกลางเดือน ถ้าหากไม่มีเหตุจำเป็นอะไรแม่หมอขอให้คุณจงขยันเข้าไว้อดทนกันเข้าไว้นะคะ ยิ่งถ้าหากคุณค้าขายของออนไน์นะคะ จะ เวลาไหนที่ลูกค้าทักมาก็ขอให้รีบตอบข้อความนะคะ เพราะว่ามันเป็นจังหวะดี เป็นนาทีทอง อย่าปล่อยให้โอกาสผ่านเลยไป เพราะว่าในช่วงปลายปลายเดือนตุลาคมนั้นนะคะ บรรดาดาวดวงทั้งหลาย เขาก็จะ ถอยเข้าสู่ตำแหน่งอรินะคะ ก็แปลว่าศัตรูจะมากขึ้น คู่แข่งขันจะมีเยอะนะคะ จึงส่งผลให้ธุรกิจยอดการค้าของคุณจะแผ่วลงไปหรือว่ายอดจะตกลงไปได้ในช่วงปลายเดือนนะคะ ในด้านการเงินและโชคลาภ ดาวศุกร์นะคะ ก็ยังโคจรอยู่ตำแหน่งที่ให้คุณ มีโชคให้ผลไปจนถึงวันที่ สิบหก ตุลาคมเลยก็ได้นะคะ จะส่งผลให้ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ เจ้าชะตานั้นจะยังหาเงินหาทรัพย์ได้อยู่ หรือว่าคุณนะคะ ก็ถือว่าจะมีเงินให้ได้ใช้จ่ายแบบไม่ขาดมือ ที่สำคัญ ดาวพุธโคจรเข้าเป็นปุตตะนับก็แปลว่าชาวมิถุนนะคะ คุณมีโอกาสจะได้ข่าวของเครื่องใช้ใหม่ๆนะคะ ที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีเกี่ยวกับสิ่งที่ ทันสมัยไม่ว่าจะเป็นมือถือ เป็นโน้ตบุ๊ก เป็น ไอแพด ก็ได้ ส่วนในรูปเรื่องของโชคลาภนั้นนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ตุลาคมเป็นต้นไป ดาวเจ้าเรือนลาภะจะย้ายเข้าสู่ เรือนการเงินของคุณนะคะ จึงส่งผลให้ชาวมิถุนนะคะ มีเกณฑ์มีโอกาส เกี่ยวกับลาภลอยเข้ามา หากจะได้เงินได้โชคแบบฟุกๆ แต่มันก็จะติดอยู่นิดนึงนะคะ ตรงที่ว่าดาวโชคลาภของคุณ นะคะ จะ โคจรอ่อนกำลังก็ได้ เลยทำให้ ลาภผลที่เข้ามานั้นก็จะเป็นโชคแบบเล็กๆน้อยๆ แต่จะเข้ามาบ่อยเข้ามาอยู่เรื่อยๆ มากกว่าที่จะเป็นโชคก้อนใหญ่เงินก้อนโตนะคะ ในด้านความรักและความสัมพันธ์สำหรับ ความรักของชาวมิถุนนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ ก็จะเป็นจังหวะเวลาที่ดีของคุณเอามากเลยนะคะ สำหรับคนโสดก็จะมีโอกาสที่จะ พบคู่เจอคู่จะมีความรักครั้งใหม่เกิดขึ้นก็ได้ และต้องบอกเลยนะคะว่าจังหวะเวลา ชาวมิถุนเองก็จะมีเสน่ห์กับคนที่อายุน้อยกว่าคนที่ดูเด็กกว่าคุณ ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนนะคะ คนรักคู่ครองก็จะเข้ามาช่วยเหลือดูแลนะคะ ในเรื่องของการงานหรือว่าจะเข้ามาช่วยจัดการแก้ไขปัญหาบางอย่างให้กับคุณก็ได้ ดังนั้นเนาะ ใครที่รู้สึกว่ากำลังเจอปัญหาเจอกับทางตันในชีวิตต่ออย่างไรก็ให้ไปขอคำแนะนำขอคำปรึกษา คุณจะได้รับความช่วยเหลือนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ ที่ สิบหก ตุลาคม ดาวศุกร์จะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งอริจากที่รักกันมาดีๆนะคะ ในช่วงต้นเดือนอยู่ๆก็จะทะเลาะกันก็ได้ จะมีปัญหาให้เกิดความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันนะคะ ดังนั้น ในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วตัวของชาวมิถุนคุณจะต้องประคองสถานการณ์ให้ดีและก็อย่าได้ไปสู่ความขัดแย้งกับคนของคุณนะคะ ในด้านสุขภาพและสิ่งที่ต้องระมัดระวัง ช่วงนี้นะคะ แม่หมอขอให้คุณนั้นจงระวังภัยที่มากับน้ำนะคะ เพราะว่าบรรดาดวงดาวทั้งหลาย เขาจะไปโคจรอยู่ในราศีธาตุน้ำนะคะ จึงจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณนั้นจะป่วยจะไม่สบาย หรืออาจจะเกิดปัญหาอุปสรรคบางอย่างเข้ามาทำให้คุณต้องใช้ชีวิตยากขึ้นและสำหรับชาวมิถุนนะคะ ก่อนวันที่ สิบเก้า ตุลาคมในช่วงนี้นะคะ คุณจะต้องระวังเนาะในเรื่องของอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นจากประมาทหรือว่าความรีบร้อน ความใจร้อนของตัวคุณเองกันด้วยนะคะ